สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมารีวิวของที่พรีออเดอร์มาจากญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ เป็นการ setup Traveler's Notebook สำหรับ เดือนเมษายนนี้นะคะ ก็ตามไปดูกันเลยค่ะ สำหรับของที่พรีออเดอร์มาจากญี่ปุ่นนะคะ จริงๆก็มีไม่ได้เยอะมากนะ ก็ตัวนี้จะเป็น charm นะคะ เป็นรูปเมล็ดกาแฟค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เราใช้ของคุณ Pintage Studio นะ น่ารักมากเลย ทีนี้เราจะมาลองใช้ตัวนี้กัน ซึ่งน้ำหนักเบาแล้วก็เล็กจิ๋วๆขนาดนี้เลยนะคะ ทำจากสังกะสีนะ เขาบอกตินน่าจะแปลว่าสังกะสี และที่สำคัญนะคะ ผลิตในประเทศไทยค่ะ แต่ว่าหาในไทยไม่เจอนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาลองแกะไปดูด้วยกันเลยนะคะ นี่ยังไม่ได้แกะเลยตั้งแต่วันที่มา แล้วว่าที่ไม่เจอในไทยอ่ะ เพราะว่ามันขายเฉพาะที่ Travelers Factory ก็คือเหมือนเป็นแบบ ร้านขายของ Travelers Company โดยเฉพาะ ก็มีน้ำหนักนิดนึงนะ ตัวนี้ที่เป็นสังกะสี อันนี้เราชวนเมาเนาะ ก็คือชามเวลาที่แบบห้อยๆกับสมุดอะ เราว่ามันเหมือนกับ เป็นป้ายชื่อหรือป้ายอะไรสักอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย อันนี้มันคือสมุดของเราอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็มีแบบ หลากหลายมากเลยนะ ให้เราเลือกนะ แต่เราเลือกเมล็ดกาแฟ ทีนี้นะคะ เวลาจะเปลี่ยนเนี่ย มันก็ง่ายนิดเดียวค่ะ แค่ดึงหนังยางตัวนี้ออกมา ก็มันผูกเป็นปมไว้เนาะ เราก็แค่คลายปมไว้ ซึ่งปมมันก็เป็นปมง่ายๆเลยค่ะ ค่ะ พอดึงออกมานะคะ เราก็เอาเจ้าของเดิมเก็บไว้ในที่ปลอดภัยค่ะ ตัวนี้เป็นของ Pintage Studio นะคะ น่ารักมาก ทีนี้นะคะ เราก็เอาสายยางนะคะ มาร้อยเข้ากับตัวชามตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ ค่อยๆร้อยกลับเข้าไปใน สมุดนะคะ ก็คือปลายทั้งสองนะคะ ร้อยเข้าไปเลย เสร็จแล้วก็ มัดปมให้เรียบร้อยค่ะ เป็นอันจบค่ะ คิวต่อไปนะคะ เรามารีวิวหนังสือ Traveler's Notebook นะคะ มัน น่าจะแปลว่า Traveler's Notebook Official Guide เนาะ อ่ะ แกะห่อมาด้วยกันเลยนะคะ จริงๆแอบแกะแล้วแหละ คือจะบอกว่ากระดาษดีมากนะคะ แล้วก็กลิ่นของหนังสือเล่มนี้ กลิ่นเหมือน รู้จักซอยอิงปะหมึกถั่วเหลืองอะ กลิ่นมันเป็นอย่างนั้นเลยทุกคน ทีนี้เรามาแกะดูข้างในกันบ้างนะคะ ก็ อันนี้มันจะเป็นปกเนาะ ซึ่ง สอดเอาไว้ว่าแบบมี chapter อะไรบ้าง มีที่คั่นหนังสือนะคะ แล้วก็มี ปกข้างในก็เหมือนเอ็กซเรย์เลยนะ สีสวยดี คือหนังสือของญี่ปุ่นเขาก็จะเปิดจากขวาไปซ้ายเนาะ ก็เริ่มมาแบบนี้เลยเหมือนตอนที่เราอ่านหนังสือการ์ตูนอะ เราว่าการพิมพ์แล้วก็เนื้อกระดาษนี่แค่นี้ก็คุ้มแล้วอะราคาประมาณ 500 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย เราว่าโอเคอยู่นะ แล้วก็ จริงๆเราแปลไม่ออกนะ หนังสือภาษาญี่ปุ่นล้วน แต่ก็คือมีความรักแล้วก็หลงใหลกับ Traveler's Notebook ก็เลยรู้สึกว่า ชอบดูภาพอะไรอย่างเงี้ย ไว้เดี๋ยวถ้าอยากรู้เรื่องเดี๋ยวเราจะเอา Google Translate มาแปลอีกทีนึง ต่อไปเป็นคิตะนะคะ เป็นเทปที่เขาเหมือน ตัดออกมาแล้ว แล้วก็ให้เราพร้อมใช้งานได้เลย ก็คือเขาจะมีวิธีใช้อยู่ข้างหลังเนาะ มันก็สามารถที่จะพับแบนๆ แล้วก็สอดไว้ในสมุดได้นะคะ อย่างอันนี้มันก็จะเป็นแบบเทปพลาสติกเนาะ เป็นรูปแมว ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นรูปแอปพลิเคชันนะคะ ด้วยความที่ไทยนะคะ แพงกว่าญี่ปุ่นประมาณนึงเลย ก็เลยฝากเพื่อนซื้อมาค่ะ อันนี้เราก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ เวลาพกพาจริงๆ มันก็แบบ แบนๆ แค่นี้เลยนะ ประหยัดเนื้อที่ในการพก เทปใดๆนะจ๊ะ สำหรับการเห่อของนะคะ จบไปแล้ว ต่อไปเป็นการ setup สมุดสำหรับเดือนเมษายนกันนะคะ โดยครั้งนี้เนี่ยเราก็จะลองเอา เล่ม Zequenz มาใส่นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะดึงไส้ในออกให้หมดก่อนนะคะ เพื่อที่จะแบบเคลียร์วิธีการใส่ใหม่ทั้งหมด setup ใหม่ทั้งหมดเนาะ โอเค เรามานับหนึ่งกันใหม่เลยนะคะ สำหรับตัว Traveler's Notebook เนี่ยเราได้ทำการ modify มาเพื่อให้สามารถใส่สมุดได้ 4 เล่มนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาสมุดทั้งหมดที่ดึงออกมานะคะ ใส่กลับเข้าไปอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็จะทำให้ดูว่าเรา setup ยังไงนะคะ ตั้งแต่แรก โดยจะเริ่มจาก weekly log ก่อนนะ เวลาใส่เนี่ยวิธีการที่จะไม่ทำให้สมุดยับก็คือดึงยางยืดออกมาเยอะๆนะคะ ต่อไปก็จะมาใส่ monthly log หรือว่า calendar นะคะ เป็น ตัวที่อยู่ข้างหน้าแบบนี้ เราก็จะได้ insert 2 อันแรกเป็น monthly กับ weekly log นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาซองพลาสติกใส่เข้าไปนะคะ ครอบ 2 ตัวนี้เลย 2 เล่มนี้ ไว้ด้วยกันแบบนี้ ตึ๊บ นี่ได้แล้ว 1 part ของการนัดหมายนะคะ บางคนก็ใช้แค่นี้แหละ 2 เล่ม ต่อไปเราใส่เป็นโฟลเดอร์ตัวนี้นะคะ ซึ่งมีทั้งเทปที่เราพันเอาไว้นะคะ เป็นวาชีเทป แล้วก็สมุดสติกเกอร์ สำหรับ insert สุดท้ายนะคะ เราจะเลือกเป็น zequenz นะ ซึ่งเป็นสมุดที่กระดาษคุณภาพดี แล้วก็เอาไว้ใช้กับปากกาหมึกซึมก็ดีเหมือนกันนะ อันนี้เป็นรุ่นคลาสสิกนะคะ ถ้าเทียบขนาดจริงๆกับพาสปอร์ตเนี่ย มันก็จะสูงกว่านิดนึงนะ แล้วก็แต่ว่าไซส์ด้านข้างอ่ะ มันพอดีเลย ทีนี้เราก็เลยทำ DIY มานะคะ สำหรับที่จะ ใส่กับสมุดเล่มนี้นะ คือตัวนี้มันอาจจะเป็นแบบสเกจแบบ prototype นะทุกคน คือมันก็จะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ แต่ว่าเราลองใช้แล้วมันก็ work อยู่นะ ด้วยความที่กระดาษมันไม่ได้หนาเกินไป แล้วก็ใช้วาชิเทปเนี่ยแหละ เป็นตัวที่แบบว่าทำให้มีความเหนียวเพิ่มขึ้นในช่วงข้อต่ออะไรเงี้ย เดี๋ยวเป็นยังไงเรามาประกอบให้ดูเลยนะคะ เราก็จะใช้ปกหลังเนี่ยแหละ สอดเข้าไปแบบนี้ ซึ่งเราทำไว้พอดีมาก พอดีเดะ <laughs> เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเหลืออีกฝั่งหนึ่งเป็นกระดาษเปล่าๆ เราก็จะทำการสอดกระดาษตัวนี้เข้าไปนะคะ สำหรับหนังยางเส้นสุดท้ายแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งใน insert ของสมุด Traveler's Notebook ได้แล้ว ลองประกบกันดู เฮ้ย หนามาก <laughs> แต่จะบอกก่อนนะเพื่อนๆ คือเราชอบแบบนี้มาก คือมันหนาแล้วมันแบบครบทุกอย่างที่เราอยากได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวต่อไปเราเอา pen loop มาใส่นะคะ pen loop อันนี้ของ Moterm นะ เราซื้อจาก AliExpress ตัวนี้คือไม่เคยใช้เลยเพราะว่ามันรูมันเล็กไปนิดนะ แต่ว่าเราเห็นมีคนแบบสอดแค่ก้นของตัวคาเวโก้เข้าไปมันก็สอดได้นะ เดี๋ยวเราลองดู และนี่ก็คือการ setup สำหรับเดือนเมษายนนี้นะคะ จะเป็นน้องอ้วนปุกลุกไปอีก 1 เดือนนะคะสำหรับ Insert ที่เราใช้เป็น Daily นะคะ เราจะเขียนไว้ว่าเริ่มต้นวันที่เท่าไหร่ไว้ด้วยนะ แล้วก็ key สำหรับ เป็นบูโจมินินิดนึงนะ ก่อนจากกันไปขอแวะรีวิวไอตัวนี้เล็กน้อย มันคือเป็น เหมือนเป็นที่คั่นหนังสือแม่เหล็กอะซึ่งแม่เหล็กเขาดูดแรงมากทุกคน แล้วเราแบบเอามาหนีบให้แบบ เวลากางสมุดแล้วมันจะแบนๆราบแบบนี้แล้วมันจะเขียนได้ง่าย สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวไว้รอติดตามกันนะคะทุกคนก็มี plan อยู่แต่ว่า ยังไม่รู้จะเริ่มยังไง แค่ตัดคลิปนี้ก็ รู้สึกเหนื่อยมาก <laughs> มันเป็นคลิปยาวมาก คลิปแรกของเรานะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตาม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ